ก็ท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเมื่อคืนนี้หลุด เข้ามาตั้งแต่สูตรนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่ 9 ตุลา 9 ตุลา 11 13 16 18 20 23 25 เข้ามาตลอด เมื่อคืนนี้ 27 พลาดนะคะ เข้าเลข 2 ตัวเดียว แต่ว่าแอดเอามาจับใส่หมู่ แอดบ่ได้รูดไว้ แอดบ่ได้เฮ็ดเบิ้ลไว้เนาะค่ะเนาะ ได้เบิ้ลไว้แต่ 44 กับ 66 ท่านผู้ชมดู 22 บ่ได้เบิ้ลไว้ เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเข้าหลุดตามสูตรเนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนที่ตัวเลขบ่เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อย่าว่าแอดเด้อค่ะ เพราะว่าถืกผิดเข้าตามสูตรนะคะ บ่ได้มานั่งเขียนเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางก็เป็นไปตามสูตรเนาะ สำหรับงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับงวดนี้ ตัวเลขแนวทาง ถ้างวดใดชนกันตัวเดียวนี่ แอดสามารถเว้าเต็มปากเลยว่าเข้า 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ามาสองตัว ถ้าชนสองตัวนี่สิเป็นแบบ 50-50 นะคะ ถ้าชนสองตัวมาใส่สูตรอื่นตัดลงก็มีความหวัง แต่ถ้าตัวเลขแนวทางชนสองตัวแล้วมาตัดใส่สูตรอื่น ยังบ่ลงอยู่ ก็สิเบาๆ ลงจักหน่อย ก็สิได้บอกพ่อแม่พี่น้องต่อไปว่าเบาๆ ลงจักหน่อย แต่ว่างวดนี้ชนที่ 1 กับ 5 ชนสองตัว แต่ว่าตัวตัดมีความน่าจะเป็นว่าจะเข้านะคะ แต่ว่าประมาณ 19 นาฬิกา 40 นาที แอดจะมีสายด่วน เมื่อคืนนี้ 19 นาฬิกา 40 นาที สายด่วนของแอด ที่ให้คนที่แบบใกล้ชิดอีหลี เพราะว่ามันใกล้สิเบิดเวลาแล้ว เพราะว่าใกล้สิ 20 นาฬิกาแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้ 4114 กับ 2112 เมื่อคืนนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จวนโตแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดต่อไปเอาใหม่ งวดต่อไปเอาใหม่ สายด่วน ถ้าสมมุติว่ามันจะแม่นอีหลีนี่คือประมาณ 19:40 19:49 ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ มีเวลาเฮาสิได้บอกกันในไลน์กลุ่ม มื้อคืนก็บ่ได้บอกในไลน์กลุ่มเลย แต่ว่าได้บอกเฉพาะผู้ที่โทร ผู้ที่หยังมาแค่นั้นนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางต่องวดของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางนี่มีแค่นี้ วิ่งรูดที่ 1 กับ 5 ตัวเลขที่จับคู่ให้มีแปดชุดเนาะค่ะเนาะ มีแปดชุด มีเบิ้ลสองชุด คือ 66 กับ 88 66 กับ 88 ตัวเลขจับคู่ให้มี 16 86 06 68 40 66 14 แล้วก็ 88 นะคะ มีแค่นี้ ถ้าเบิ้ล 66 88 นะคะ ถ้าเบิ้ล 66 88 สิประมาณนี้ ถ้าจังใด ถ้ามีโค้งสุดท้าย แต่ว่าสายด่วนมีแน่นอน สายด่วน 19 นาฬิกา 40 กว่านาทีนี้มีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์เอา แอดจะบอกในกลุ่มไลน์เลย เพราะว่าลงยูทูบบ่ทันแน่นอนเนาะค่ะเนาะ ลงยูทูบบ่ทันแน่นอนนะคะ ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำว่า ที่แอดบอกว่าจะไปเฮ็ดกฐิน เฮ็ดโรงทานในกฐินห้าวัด คือ วัดบ่อล้าง วัดหลวงปู่มา วัดป่าศรีพนม บ่อล้างวันที่ 5 พฤศจิกา วัดป่าศรีพนมวันที่ บ่อล้างวันที่ 4 วัดป่าศรีพนมวันที่ 5 วันที่ 7 วัดป่าบ้านปวก วันที่ แล้วก็เว้นอีกสักระยะหนึ่ง สิเป็นวันที่ 18 19 18 วัดป่าแก้ว 19 วัดโคกหินแผงนะคะ ตอนนี้ยอดเงินที่หลายท่านหลายคนร่วมบุญมาได้ประมาณ 6,000 กว่า 6,000 กว่าแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดใจมือ เพราะว่าแอดจะแยกต่างหาก แอดบ่ได้เอาไปใส่ค่ะท่านผู้ชม เชื่อใจได้เลย เฮาได้บุญนำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งก่อน แอดเขียนไว้พร้อมว่าผู้ใดบริจาคเท่าใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ได้ 6,980 แล้วนะคะ 6,980 แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็จะรับบริจาค บอกบุญพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าวัดที่ไปเฮ็ดเป็นวัดป่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหมดนะคะ ผลากุศลเฮาก็สิได้เต็มๆ เฮ็ดบุญไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เฮ็ดบุญไว้เนาะ 5 บาท 10 บาทบ่ว่ากัน ได้ร่วมบุญกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ บุญกฐิน ได้บุญได้ผลากุศลหลายเนาะค่ะเนาะ เอาเฮ็ดร่วมบุญนำกัน สาธุบุญนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันที่ 4 แอดจะแบ่งส่วนหนึ่งไปวัด วันที่ 4 ที่ 5 จะแบ่งอีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งจะแบ่งไว้ 4 5 แล้วก็มา 7 เนาะค่ะเนาะ 4 5 7 จะแบ่งส่วนหนึ่ง อีก 18 19 ก็แบ่งอีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวแอดจะหารให้ลงตัวภายใน เพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้บุญเบิดสุวัดเนาะค่ะเนาะ อนุโมทนาบุญนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ เทิงบอกบุญ เทิงประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวเลขแนวทางที่เข้ามาเจ็ดงวด งวดที่ 8 พลาด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดที่ 9 พลาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าแปดงวด งวดที่ 9 พลาดเนาะค่ะเนาะ เอา บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดินต่อนะคะ เดินต่อนะคะ พลาดแล้วมันก็สิไปได้ต่อเลย ถ้าเข้าก็เข้ายาวอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขแนวทางก็มีแค่นี้นะคะ ถ้ามีตัวเลขที่เป็นโค้งสุดท้าย แอดก็จะนำมาเสนออีกเทื่อหนึ่ง หรือถ้าบ่มีก็สิตัวนี้ยึดไปตลอด จนกว่าจะถึงเวลา 19:40 จั่งสิเป็นสายด่วนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดจะให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีชัยนำนะคะ เมื่อคืนนี้สายด่วนล่าสุดสุดอีหลี ก็ได้แค่ 1441 กับ 2112 นะคะ ตัวรองอีก 13 15 นี่ละ ประมาณนี้ แค่นี้นะคะ หลายท่านหลายคนก็ได้ ส่วนมากบ่ได้ สาเหตุที่บ่ได้เพราะว่าบ่ได้บอกในยูทูบ บ่ได้บอกในกลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะ บอกแต่เฉพาะผู้ที่โทรมาถาม เอา โอเค สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวยคือเก่า เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงเนาะค่ะเนาะ 2 ทุ่มครึ่งเราจะมีเฮไปด้วยกัน เราจะโชคหมานไปด้วยกัน ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณสำหรับผู้แชร์ออกไป ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาติดตามไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ